บริษัทปิตินะครับ ในวันที่ 1 มกราคม 25x1 เขาไปซื้อรถยนต์มาราคา 800,000 บาทนะครับ อายุการใช้งาน 5 ปี หลังจากผ่านการใช้งานมา 2 ปีเนี่ย ราคายุติธรรมเท่ากับ 400,000 มูลค่าจากการใช้เท่ากับ 370,000 นะครับ ข้อมูลตรงนี้เขาให้ ราคายุติธรรมกับมูลค่าจากการใช้มาแล้วนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่า 2 ชื่อนี้จะนำมูลค่าไหนเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือเปรียบเทียบราคา ยุติธรรม กับ มูลค่าจากการใช้ มูลค่าจากการใช้เท่ากับ 370,000 คำว่ามูลค่า ยุติธรรมก็คือ มูลค่าจากการขายนั่นเอง แต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้ให้มูลค่าจากการขายมา เราก็นำมูลค่ายุติธรรมนั้น มาทดแทนมูลค่าจากการขายได้นะครับ มูลค่าจากการขายหรือมูลค่ายุติธรรมสำหรับข้อนี้ก็คือ 400,000 บาท เราเห็นว่าอะไรครับ มูลค่าจากการขายนั้นสูงกว่ามูลค่าจากการใช้ ดังนั้นก็สรุปว่า มูลค่าจากการขายก็คือมูลค่าที่คาดว่า จะได้รับ เท่ากับนะครับ 400,000 นั่นเองนะครับ เราจะต้องนำมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั้นไปเปรียบเทียบกับราคาตามบัญชี แต่ก่อนที่เราจะทราบราคาตามบัญชีได้ เราก็ควรจะต้องคำนวณค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ การคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ต่อปีนะครับ ก็คือการนำราคาทุน 800,000 นะครับ ข้อนี้ไม่มีราคาสร้างนะครับ หารอายุการใช้งานเลยก็คือ 5 ปี ตกค่าเสื่อมราคาปีละ 160,000 เราทราบค่าเสื่อมราคาต่อปีแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะทราบค่าเสื่อมราคาสะสมเมื่อผ่านมา 2 ปี เราก็นำ 160,000 ไปคูณ 2 นั่นเองครับ เมื่อเราได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วเรามาคำนวณกันนะครับว่าสินทรัพย์ณวันนี้ก็คือตอนสิ้นปี x2 นั้นมีการด้อยค่าหรือไม่นะครับ คำนวณ ราคาตามบัญชี ราคาตามบัญชีก็เกิดจากราคาทุน 800,000 ลบค่าเสื่อมราคาสะสม 2 ปีนะครับ ปีละ 160,000 คูณ 2 นะครับ 2 ปี 320,000 ลบ 800,000 นะครับ จะมีราคาตามบัญชีเท่ากับ 480,000 ครับ เปรียบเทียบกับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ เราสรุปกันแล้วนะครับว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับก็คือ 400,000 นะครับ ลบกันคือ 80,000 80,000 นี้เรามาดูกันนะครับว่าสินทรัพย์ด้อยค่าหรือไม่ถ้าบัญชีสูงกว่าแปลว่าด้อยค่านะครับ 480,000 ราคาบัญชีสูงกว่าดังนั้นถือว่าสินทรัพย์ด้อยค่านะครับ ด้อยค่าสินทรัพย์ เมื่อสินทรัพย์เกิดการด้อยค่าตอนสิ้นปี x2 เราก็ควรจะต้องมีการบันทึกบัญชีตอนสิ้นปี x2 นะครับสำหรับการด้อยค่าของสินทรัพย์ วันที่ 31 ธันวาคมปี x2 เมื่อสินทรัพย์เกิดการด้อยค่าจึงเดบิตขาดทุน จากการด้อยค่า สินทรัพย์ ด้วยมูลค่าที่เราคำนวณได้นะครับก็คือ 80,000 บาท และก็เครดิตด้วย ค่าเผื่อ การด้อยค่า สินทรัพย์นะครับ 80,000 บาทเช่นกัน นี่คือการบันทึกบัญชีนะครับตอนสิ้นปี x2 เนื่องจากมูลค่าของสินทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลังจากสิ้นปี x2 นะครับในโจทย์เพิ่มเติมมาว่า พอมาถึงตอนสิ้นปี x3 รถยนต์มีราคายุติธรรมเท่ากับ 330,000 และมีมูลค่าจากการใช้เท่ากับ 350,000 นะครับเราจะต้องนำตัวเลขดังกล่าว2ตัวเลขนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันเพื่อหามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมก็เปรียบเทียบระหว่าง ราคายุติธรรม ซึ่งข้อนี้เขาบอกมาว่าราคายุติธรรมนะครับเท่ากับ 330,000 เปรียบเทียบกับ มูลค่า จาก การใช้นะครับ โจทย์บอกมาว่า 350,000 ครับ ราคายุติธรรมนะครับ ก็คือหัวข้อของ มูลค่า จากการขายนั่นเองนะครับ เราก็เปรียบเทียบกันนำมูลค่าที่มากนะครับมาเป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับเราจะเห็นว่ามูลค่าจากการใช้กับมูลค่าจากการขายเปรียบเทียบกันแล้วนะครับมูลค่าจากการใช้สูงกว่า เราก็เลยบอกว่า มูลค่าที่คาดว่า จะได้รับ ก็คือ 350,000 บาทนั่นเองนะครับ เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วตอนสิ้นปี x3 เรามาคำนวณกันนะครับว่าสินทรัพย์ของเราด้อยค่าหรือไม่ การคำนวณก็คือการเปรียบเทียบ ระหว่าง ราคา ตามบัญชี กับ มูลค่าที่คาดว่า จะได้รับ มูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนะครับเราทราบแล้วว่ามันคือ 350,000 บาท ส่วนราคาตามบัญชีนะครับเราจำเป็นจะต้องทราบว่าราคาที่ตีใหม่ในอดีตนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่จะได้ตั้งที่ราคาที่ตีใหม่ได้นะครับดังนั้นเราย้อนกลับไปตอนสิ้นปี X2 นะครับที่เราได้มีการตีราคาสินทรัพย์ใหม่กัน เราได้มีการปรับราคาตามบัญชี 480,000 ให้เป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับแล้วนะครับดังนั้นมูลค่าที่เราบันทึกใหม่ก็คือ 400,000 นั่นเอง เราจึงนำราคาใหม่นั้นนะครับมาตั้งเพื่อหาราคาตามบัญชีตอนสิ้นปี X3 กันนะครับ ผมจึงนำมูลค่าที่บันทึกใหม่นะครับก็คือ 400,000 นะครับ ตั้งไว้ และหักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม เราได้มีการปรับมูลค่าตอนสิ้นปี X2 พอมาถึงสิ้นปี X3 นั้นเราต้องการปรับอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการ ตีราคากันเนี่ยนะครับก็คือแค่เพียงปีเดียว ปีเดียวก็คือปี X3 นั่นเองนะครับ หลังจากสิ้นปี X2 แล้วเนี่ยพอถึงตอนสิ้นปี X3 เราได้มีการ คำนวณการด้อยค่าของสินทรัพย์กันดังนั้นค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือตอนสิ้นปี X3 แล้วมูลค่าค่าเสื่อมราคาจะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องทราบกันนะครับว่า ค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้น หลังจากตอนสิ้นปี X2 ที่มีการปรับมูลค่ากันนั้น มูลค่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็ต้องนำมูลค่าที่ปรับใหม่นั้นมาคำนวณค่าเสื่อมราคากัน ราคาที่ปรับใหม่ก็คือ 400,000 นั่นเอง สินทรัพย์มีอายุการใช้งาน 5 ปีแต่ว่าเราใช้งานผ่านไปแล้ว 2 ปีแล้วเราได้มีการปรับมูลค่าใหม่ ก็แปลว่าหลังจากมีการปรับมูลค่าให้เป็น 400,000 แล้วสินทรัพย์นั้นมีอายุเหลืออีกแค่เพียง 3 ปีเท่านั้น เราจึงนำ 400,000 ซึ่งเป็นราคาที่ปรับใหม่นะครับหารอายุที่เหลืออยู่ก็คือ 3 ปี จะได้ค่าเสื่อมราคาต่อปีเท่ากับ 133,333.33 นะครับ บาทต่อปี นี่คือค่าเสื่อมราคานะครับต้องการทราบราคาตามบัญชีตอนสิ้นปี X3 เราก็ได้ราคาใหม่แล้วก็ต้องลบกับค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นเฉพาะปี X3 เท่านั้นนะครับ 133,333.33 จะได้เป็นราคาตามบัญชีตอนสิ้นปี X3 นะครับ เท่ากับ 266,666.67 นะครับ เอามาลบกัน ผลต่างเท่ากับ 83,333.33 เราดูนะครับว่าสินทรัพย์นั้นด้อยค่าหรือไม่ ถ้าบัญชีสูงกว่าด้อยค่า แต่เราเห็นว่าบัญชีไม่ได้สูงกว่า เมื่อบัญชีไม่ได้สูงกว่า ปกติก็ควรจะต้องจบแค่นี้นะครับ แต่เนื่องจากสินทรัพย์ตัวเดียวกัน ในอดีตเคยมีการบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่านะครับ ดังนั้น 83,333.33 ก็ควรจะต้องมาพิจารณาว่าจะสามารถกลับรายการค่าเผื่อจากการด้อยค่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง 83,333.33 นั้น เป็นเพียงความต้องการนะครับ เราต้องการที่จะกลับค่าเผื่อ แต่ความต้องการของเราอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องมาพิจารณาในการคำนวณขั้นที่ 2 ต่อไปว่า เราสามารถจะกลับค่าเผื่อการด้อยค่าได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ โดยมาคำนวณอีกรอบหนึ่ง การคำนวณก็คือการเปรียบเทียบระหว่างราคาตามบัญชี ราคาตามบัญชีตอนนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ราคาตามบัญชี เอามาตั้งเอาไว้ 266,666.67 เปรียบเทียบกับราคาตามบัญชี ที่ควรจะเป็นหากไม่เคยมีการบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่าในอดีต เราก็มาทราบกันว่าแล้วหากไม่เคยมีการบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่าในอดีต ราคาตามบัญชีที่ควรจะเป็นนั้นมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ